สวัสดีครับ ผมนายสาธร ดวงจำปา เลขที่ เก้า
ผมนายมฤคินทร์สุวรรณพืชเลขที่ แปด
ผมนายอดิศร สมมาตร เลขที่ สิบสอง
ผมนายนิติพงษ์ วงศ์ประเทศ เลขที่ สิบเจ็ด ครับ
พวกเราชั้นม ห้าทับหนึ่งนะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองการหาไฟฟ้าสถิต จากอุปกรณ์เครื่องมืออิเล็กโทรสโคปแบบง่ายนะครับดังตัวอย่างนี้เลยครับ
ตัวนี้นะครับ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่ง แก้วขนาดเล็กหนึ่งใบที่เจาะรูข้างใต้นะครับ สอง แผ่น เปอร์สเปกนะครับ สาม ผ้าสักหลาด สี่ ดินน้ำมันหนึ่งก้อน ห้า แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ที่ตัดเป็นวงกลมสองแผ่นนะครับ หก แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เจ็ด คลิปหนีบกระดาษ แปด เอ่อ ไม่ได้ใช้ครับ
ครับต่อมานะครับเราก็จะมาประดิษฐ์กันเลยนะครับขั้นแรกก็นำแก้วมานะครับ อ่าแก้วนี้ก็จะมีรูเจาะนะครับ ให้เรานำกิ๊บมานะครับ แล้วก็ดัด ดัดให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งให้กางออกไปแต่ว่า ให้เหลือที่เป็นตะขอไว้นะครับแบบนี้ ต่อมานะครับเราก็จะนำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ที่เป็นวงกลมนะครับ มาร้อยเข้าไปอย่างนี้สองแผ่น ต่อมานะครับนี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาแก้วนะ ถือไว้แล้วก็อันนี้ เสียบเข้าไป นี่นะครับ ให้มันอยู่ในแก้วนะครับประมาณครึ่งแก้วก็ได้ครับ ต่อมาก็จะเอาดินน้ำมันมาล็อกไว้นะครับ ครับต่อมาก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะดัดอันนี้ไอ้ลวดคลิปหนีบ ให้งอนะครับ ต่อมาเราก็จะนำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มาร้อย จากนั้นเราก็จะเอาดินน้ำมันทับนะครับเพื่อให้อ่าเชื่อมกันนะครับ จากนั้นก็ทับครับ เก็บ ทั้งสองด้านนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องอิเล็กโทรสโคปอย่างง่ายนะครับ
ต่อไปจะเป็นการทดลองนะครับ โดยใช้ผ้าสักหลาดถูกับแผ่นเปอร์สเปกนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะครับ จะได้ผลการทดลองดังภาพครับ
จากการทดลองนะครับจะสรุปได้ว่า เมื่อเรานำแผ่นเปอร์สเปกนะครับ ที่ถูกถูด้วยผ้าสักหลาดไปจ่อใกล้ๆบริเวณอลูมิเนียมฟอยล์ที่เราตัดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะเห็นว่าอลูมิเนียมฟอยล์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสองแผ่นจะเกิดการกางออกนะครับ เนื่องจากอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ มีประจุเป็นกลางนะครับ เมื่อถูกแผ่นเปอร์สเปกที่มีประจุเป็นบวกไปกระทำจึงทำให้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ข้างล่างทั้งสองนะครับ มีประจุบวกเหมือนกัน จึงเกิดแรงผลักกันครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
น้ำดิ
เออ เออ
เฮ้ย
เออ